ครับ ตีสี่ครึ่ง แอดเมื่อคืนเนี่ยนอนตั้งแต่สองทุ่ม บอลเบิร์นไม่ได้ดู เพราะว่าเมื่อคืนเพลียๆไงชอบกลอากาศมันร้อนเนาะ เดินออกไปไหนก็ร้อนเหงื่อตกยางออก <laughs> เปิดแอร์นอนดีกว่า อยู่ลำลูกกาครับร้อนร้อนมาก ก็อาบน้ำอยู่สองสามรอบเมื่อวานแล้วก็นอนดีกว่า บอลดูดูคู่เดียวของพรีเมียร์ลีก คู่ของแมนเชสเตอร์ ชนะ ไอ้คริสตัลพาเลซนั่นแหละ บอลพรีเมียร์ลีก ไม่ได้ดูหลับ จริงบอลพรีเมียร์ลีก บอลไทยลีก หลับ เออแล้วก็มาดูบอล อังกฤษ ขออนุญาตเข้าพื้นที่ไทยลีกหนึ่งบ้านเราดีกว่าครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเมื่อวานนี้เตะไปสี่คู่ อย่างดูเดือดเลือดพล่านเลยแล้วก็น่าสนใจมากเลยเพราะว่าเป็นทีมที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ เออแย่งชิงตารางกันไม่ว่าจะแชมป์หรือไม่ว่าจะโซนตกชั้น มีอยู่สี่คู่ดังต่อไปนี้นะครับเชียงรายนะครับเปิดบ้านแพ้ บี จี ไปสองประตูต่อสาม อันนี้คู่นี้แอดดูอยู่ เออ เชียงราย แอดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับจะว่าเล่นดีก็เล่นดีจะว่าเล่น ทรงๆก็ทรงๆ แพ้รวด เจ็ดแปด นัดเลยแหละไม่ชนะเก็บแต้มไม่ได้เลยเก็บแต้มไม่ได้นานแล้วนานมากแล้วถึงนานถึงนานมากแล้วเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ก็ทำให้อันดับ จากอันดับที่สี่ที่ที่หกที่เจ็ดน่ะหล่นลงมาเป็นที่สิบแล้วครับก็อยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่สามแต้มตอนนี้ เชียงรายต้องอืม ต้องไปหาความผิดพลาดของตัวเองให้ได้ครับไม่งั้นจะอยู่โซนตกชั้นให้ได้เลยนะเนี่ย อืมบอลกลมๆมันไม่แน่นะครับ อยู่ลำดับที่สิบแล้วครับแข่งยี่สิบสี่ชนะหกเสมอแปดแพ้สิบมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนนะครับ ก็เหนือโซนตกชั้นอยู่สามแต้มนะครับ แล้วก็ไล่หลังมาไล่หลังขอนแก่นแล้วทีเนี้ยหนึ่งแต้ม สถิติห้านัดหลังเนี่ยแพ้รวดเลยอย่าว่าห้านัดเลยเจ็ดแปดนัดเลยแหละ <coughs> แต่ดึงมาแค่ห้านัด <coughs> ให้มันเป็นมาตรฐานเขา บี จี นะครับนำทีมด้วยเจชนาทิพย์นะครับ อยู่ลำดับที่สี่นะครับหลังจากคว้าชัยได้เมื่อวานนี้ <coughs> แข่งยี่สิบสี่ชนะสิบเอ็ดแพ้ แพ้ห้าเสมอแปดมีอยู่สี่สิบเอ็ดแต้ม ตามหลังการท่าเรืออยู่สี่แต้มนะครับ สถิติ ห้านัดหลังชนะสองเสมอสองโทษโทษชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่ง นะครับก็อยู่ top four นานแล้วแหละ จากอยู่รอง รองตารางก็หล่นลงมา top four เรื่อยๆ เดี๋ยวก็ขึ้นไปแล้วแหละเพราะว่านักเตะหายเจ็บเริ่มเริ่มมามีบทบาทในสนามมากขึ้น อย่างเช่นเจชนาธิปเอยวิ่งปลอเลย แล้วก็ธีรศิลป์แดงดาเอย นั่นแหละฮะตัวเด็ด ถึงแม้ว่าจะ ตามอายุไขแต่ว่า ทางบอลอะไรได้หมดนะฮะธีรศิลป์แดงดาแล้วก็เจชนาธิปเจชนาธิปเนี่ยอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ คู่ต่อไปนะครับ อ่าขอนใจแอดแอดดูแค่ผลนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของตราด เอฟ ซี นะครับก็ไม่ได้ทำให้แฟนแฟนบอลผิดหวังนะครับชนะ ที่ทันเดอร์โดมไปสองประตูต่อศูนย์ต้องอย่างเงี้ยดิต้องอย่างเงี้ยนะต้องรอรอมือของมิลอสเจอร์ซิสมา มาคุมทีมถึง ถึงผ่านสถานการณ์นั้นมาได้ จากยุคมาริโอดูรอฟสกี้ผ่านมาเป็น มิลอสเจอร์ซิกนะครับคุ้นเคยกันดีครับกับเมืองทอง ก็ทำให้เมืองทองเนี่ยขยับ ขึ้นมาอันดับที่ห้าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแหละขยับแต้มขึ้นมาใกล้กับ บี จี เป็นสี่แต้มแล้ว เพื่อนเลิฟกันนะครับนี่ครับ บี จี เป็นสี่แต้ม สถิติ <coughs> ห้านัดหลังนี่ก็คือชนะรวดนะครับ แข่งยี่สิบสี่ชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้เก้านะครับมีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มนะครับตามหลัง บี จี อยู่น้อยหนึ่งสี่แต้ม คว้าเกือบถึงแล้วตอนนี้อยู่ลำดับที่ห้าของตารางนะครับ นั่นคือเมืองทองนะครับ ส่วนตราดนะครับ <coughs> ตราดนี่อยู่รองบ๊วยครับ แข่งยี่สิบสี่ชนะห้าเสมอหกแพ้สิบสามมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ สถิติห้านัดหลังสุดนี่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับ อยู่ลำดับที่สิบห้า เหนือเทโรอยู่หนึ่งแต้มแล้วก็ตามประจวบอยู่สองแต้ม อืมประจวบเมื่อวานนี้แพ้ <coughs> แพ้บุรีรัมย์ไป <coughs> ขออภัยครับ คู่ที่สามนะครับบุรีรัมย์ชนะประจวบไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาดูประจวบนะครับประจวบทีมเยือน จากขึ้นอันดับที่สิบสองอยู่ดีๆเมื่อวานนี้ไปแพ้แล้วก็ บอลเป็นใจทางอุทัยธานี ลงก็เลยลงมาแทนอุทัยธานีซะเป็นซะอย่างนั้นนะครับ ประจวบอยู่ลำดับที่สิบสี่อยู่ในโซนตกชั้นอยู่ยังต้องไล่นะครับยังต้องไล่อยู่ว่ากันนัดหน้าครับโค้ชเตี้ย แข่งยี่สิบสี่ชนะห้า เสมอแปดแพ้สิบเอ็ด มียี่สิบสามแต้มนะครับ ไล่ชลบุรีอยู่สองแต้ม และไล่สุโขทัยอยู่สามแต้มนะครับ สถิติห้านัดหลังเนี่ย ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ก็เริ่มส่ง ฟอร์มอย่าหลุดนะครับโค้ชเตี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แอดเชียร์อยู่เชียร์มาตั้งแต่อยู่ลำดับสุดท้ายนั่นแหละ ให้ให้ได้ขึ้นไปให้ได้ดูโค้ชเตี้ยต่อในในไทยลีก ไม่อยากไปดูที่ที่สองเพราะว่า แอดทำคลิปไม่ทันหรอกที่สอง เอาแค่ที่หนึ่งกับพรีเมียร์ลีกนี่ก็นอนดึกนอนอะไรกันละ <laughs> เออพูดเล่นนะครับ คู่สุดท้ายนะครับเนี่ยบอลเป็นใจอุทัยธานีเลยชนะเปิดบ้านชนะขอนแก่นไปสองประตูต่อศูนย์ ดีใจกับแฟนบอลอุทัยธานีด้วยนะครับ จากอยู่โซนตกชั้นขึ้นไปปวดและอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับ ชนะหกเสมอแปดแพ้สิบนะครับจากยี่สิบสี่นัดยี่สิบหกแต้มนะครับ สถิติห้านัดหลังในดูดีนะฮะเสมอสามแพ้หนึ่งชนะหนึ่งอ่าเก็บได้หกแต้มเนี่ยถือว่าเยี่ยมนะครับถ้าในโซนตกชั้น นั่นคืออุทัยธานีส่วนวันนี้นะครับ วันนี้มีอีกสี่คู่นะครับ <coughs> โอ้ยแอดลืมพูดบุรีรัมย์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ที่เอาชนะประจวบได้นะครับ เพิ่มแต้มเพิ่มขึ้นมาห้าสิบสามแต้มนะครับจากแข่งยี่สิบสี่ชนะสิบห้าเสมอแปดแพ้หนึ่ง ทำให้สถิติ ห้านัดหลังนี้ชนะสามเสมอสองนะครับ นำโด่งเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าแบงคอกเนี่ยเตะน้อยกว่าสองนัด แบงคอกวันนี้จะเจอ การท่าเรือโอ้โหตัดแต้มกันเลยกับการท่าเรือทีนี้ ต้องชนะ ต้องชนะจะดี จะได้ไล่ไล่ไล่หายใจลดต้นคอบุรีรัมย์ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้มีอีก มีอีกสี่คู่ ลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านต้อนรับโปลิศเทโรทีมบ๊วยของตาราง แบงคอกยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี ชลบุรีครับต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีและสุโขทัยต้อนรับการมาเยือนของนครปฐม เอฟ ซี ช่วยเชียร์นะครับแฟนทีมไหนก็เชียร์ให้กำลังใจทีมฟุตบอลทีมชาติชาติเอ้ยชาติไทยเราเรานี่แหละเด็กชาติชาติไทยเรามีอยู่ทุกทีมอ่ะ อืม แอดก็นั่งเชียร์อยู่ในหน้าจอนะเพราะว่าทำเสร็จทำคลิปเลยเตะเสร็จก็ทำคลิปเลย ก็ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่านพยายามอย่าตากแดดมากนะตากแดดก็หา ร่มหาอะไรนะครับรีบก็รีบเข้าร่มกันเลยเพราะว่า แดดทุกวันนี้มันเปรี้ยงป้างมันเหลือเกินอะไรประมาณนี้ ก็สรุปตารางนะครับ บุรีรัมย์นำโด่งอยู่นะครับ ห้าสิบสาม แต้ม ตามด้วยแบงคอกยูไนเต็ด การท่าเรือนะครับ โดยบุรีรัมย์มี ห้าสิบสาม แต้ม ตามด้วยแบงคอกมี สี่สิบแปด การท่าเรือ สี่สิบห้า บี จี สี่สิบเอ็ด แล้วก็เมืองทอง สามสิบเจ็ด แต้มนะครับ มาดูโซนตกชั้นนะครับ โซนตกชั้นในประจวบตราดแล้วก็โปลิสนะครับ คาดว่าประจวบนี่น่าจะทำอันดับขึ้นไปไปเรื่อยๆนะฮะ คาดว่านะครับ รอดูผลชลบุรีวันนี้นะครับ ชลบุรีเจอเจองานงานหนักครับ เจอราชบุรีแอดถือว่างานหนัก แอดให้ให้ราชบุรีทีมเยือนเสียด้วยซ้ำที่จะชนะ ลองดูนะครับผมสำหรับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ